รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เรื่องของสาระดีๆนะคะ เรามีมาให้กับผู้ชมนะได้อัปเดตข่าวสารไปด้วยกันค่ะ พร้อมกับวันนี้ถ้าหากว่าใครที่สนใจว่าเอ๊ะช่วงนี้เราจะทำอาชีพอะไรที่จะเหมาะสมติดตามเราไปเลยนะคะ ว่าเรามีอาชีพดีๆ ที่เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของประเทศไทยเราเลยนะคะ สามารถที่จะไปเรียนรู้กันแล้วก็ฝึกกันได้ มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกไปรับชมกันเลยค่ะ
หากใครมองหาอาชีพด้านสุขภาพ หรืออยากท่องเที่ยวแบบผ่อนคลายสบายตัว วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดนครปฐมทำความรู้จักกับศูนย์สุขภาพเชตวัน เปิดสอนและผลิตบุคลากรมาเกือบ 20 ปีแล้ว โดยศิษย์ของที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ชาวไทยก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ศูนย์สุขภาพเชตวันนะครับเป็นโรงเรียนและก็ศูนย์สุขภาพที่วัดโพเนี่ยพยายามจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนที่มาหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้วิชาการนวด แล้วก็สามารถจะเข้าใจธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมที่นี่ด้วยคือปกติที่เนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่ประมาณเดือนหนึ่งของทั้งคนไทยและคนต่างชาติ เราจะเรียนทุกวันวันจันทร์ถึงเสาร์แล้ววันอาทิตย์เนี่ยเราจะพาเที่ยวละแวกนี้ เราจะให้ซึมซับขนบธรรมเนียม ประเพณีไทย ลูกศิษย์ของเรามีทั่วโลกแหละครับ อย่างคนไทยเองเนี่ยเราเก็บสถิติล่าสุดตั้งแต่ปี 48 จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยมีนักเรียนจบไปประมาณเกือบ 50,000 คนแล้ว แล้วก็นักเรียนที่นี่เนี่ยเกิน 50% ที่ไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่นี่ก็จะไปตั้งรกรากอยู่ต่างประเทศเสียเป็นส่วนใหญ่ ญี่ปุ่น มีรัสเซีย มีอังกฤษ มีฝรั่งเศส เยอรมัน พวกนี้ครับผม
สำหรับการมาใช้บริการที่ศูนย์สุขภาพเชตวัน จะช่วยให้ความรู้ด้านศาสตร์ของการนวดในเบื้องต้นด้วย ตั้งแต่ลักษณะของบุคคลตามท่าเจ้าเรือน ไปจนถึงการบริหารและนวดสุขภาพให้แก่ตัวเองได้ด้วยค่ะ
นักเรียนมารวมกันเนี่ยไม่เกิน 50 คน ลูกค้าที่มานวดเนี่ยไม่เกิน 30 คน แต่ว่าเราจะเน้นให้มีคุณภาพให้อยู่มาใช้บริการได้ครึ่งวัน 1 วัน 2 วัน หรือว่าจะพักที่นี่ก็ได้อย่างเงี้ยครับอันนี้ธุรกิจบริการน่าจะเป็นธุรกิจหลักของประเทศ ธุรกิจบริการกับการท่องเที่ยวเนี่ยเราสามารถส่งคนไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็ดึงเม็ดเงินกลับมาประเทศไทยได้อย่างเป็นกอบเป็นกำและทำให้เขาสามารถสร้างครอบครัวได้เป็นปึกแผ่น แล้วก็มีฐานะที่มั่นคงได้มากเลยครับ
หากสนใจลองทักมาสอบถามก่อนได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่ช่วยสร้างรายได้มั่นคงเลยล่ะค่ะ
ไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจ คำต่อไป สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว .com
กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมจัดพิธีมอบเกียรติบัตรโครงการแลกเปลี่ยนศูนย์เรียนรู้โรงเรียนอีโคสคูลระดับอาเซียนสปปลาว แก่ผู้แทนกรมสิ่งแวดล้อมสปปลาว ผู้บริหารครูและนักเรียนจากสปปลาวและไทยที่เข้าร่วมโครงการเพื่อเสริมกำลังใจและเชิดชูความตั้งใจจริงในการร่วมกันสร้างพลเมืองเพื่อสิ่งแวดล้อมพร้อมรับข้อเสนอแนะพัฒนาต่อยอดงานศูนย์เรียนรู้โรงเรียนอีโคสคูลโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านหัวหินสู่การเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงานโรงเรียนอีโคสคูลระดับอาเซียนในอนาคต
ประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับจากโครงการนี้ก็คือ การได้สร้างเครือข่ายอย่างยั่งยืนและก็มั่นคงเพื่อที่จะให้เด็กที่ได้รับการถ่ายทอดนะครับผมได้ถูกพัฒนาให้เป็นพลเมืองเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนมากขึ้นนะครับผม
เป็นการส่งเสริมนะคะให้นักเรียนรู้จักการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดในการจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมได้ค่ะ
บทຮຽນທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບຮູ້ໃນຄັ້ງນີ້ ແມ່ນເປັນບົດຮຽນທີ່ມີຄຸນຄ່າຫຼາຍ ແລະ ເປັນບົດຮຽນໃໝ່ໆທີ່ພວກເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນມາກ່ອນ. ຢາກຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ວ່າໄດ້ສ້າງໂຄງການນີ້ ເພື່ອເປັນການເຜີຍແຜ່ຂໍ້ມູນຕ່າງໆ ຫຼືວ່າການດຳເນີນງານທາງດ້ານການຈັດການສິ່ງແວດລ້ອມໃຫ້ແກ່ພວກຂ້າພະເຈົ້າ. ເຈົ້າ ຂໍຂອບໃຈ.
ไทย PBS ระดมทัพนักวิชาการนักสื่อสารมวลชน หน่วยงานกำกับดูแลและ tech company ชั้นนำจากไทยและต่างประเทศกว่า 24 ท่าน ร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมองในงาน AI Horizons The Future of Media เมื่อโลกของสื่อต้องพลิกโฉมด้วยพลัง AI ที่สยามพารากอนต่อยอด AI สู่การพัฒนาเพื่อคนทุกกลุ่ม โชว์นวัตกรรมสุดล้ำ มุ่งสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยจริยธรรม ความถูกต้อง และความน่าเชื่อถือ เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคในยุคดิจิทัล
เราอยากจะสนับสนุนให้มี การทำงานร่วมกันขององค์กรสื่อทั้งหลาย เชื่อว่าคนทำงานสื่อยังจำเป็นและสำคัญ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องพัฒนาตัวเองก็คือความรู้รอบ บวกไปกับจริยธรรมขั้นสูง AI อาจจะมาช่วยทำให้งานสื่อมีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็ลดเวลาในการทำงานลงได้ คนทำงานสื่อมีเวลามากขึ้นที่จะไปทำประเด็นที่มันยากๆที่ AI ยังแทนไม่ได้
องค์กรสื่อเนี่ยก็จะใช้ AI เนี่ยพัฒนาในหลาย ๆ มุมทุกอย่างมันมีทั้งมุมดี แล้วก็มุมที่ต้องระมัดระวังเราจะมุ่งพัฒนาอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าโดยเฉพาะในภาพของความเป็นสื่อสาธารณะเนี่ยก่อนจะปล่อยอะไรออกไปเนี่ยในมุมก็ยังคงต้องอยู่ภายใต้ของกรอบจริยธรรมด้วยเหมือนกันค่ะ
บริษัทจุนเหยาออโต้ประเทศไทยจำกัด สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในงาน Thailand Motor Expo 2024 ให้ผู้เข้าชมงานได้สัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะแห่งอนาคต JY Air เป็นครั้งแรก ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ที่มองหายานยนต์ที่เปี่ยมด้วยสมรรถนะ เทคโนโลยีทันสมัยสะดวกสบาย ให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆด้วยระบบอัตโนมัติ สามารถปรับแต่งการขับขี่ให้เหมาะสมตามสภาพถนนได้อย่างราบรื่นและมั่นคง ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีสำหรับลูกค้าที่สั่งจองรถในงาน รับข้อเสนอพิเศษและสิทธิประโยชน์มากมาย
สำหรับตัว JYR ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นแรกของทางจุนเหยาออโต้นะครับใช้เวลาในการพัฒนามากกว่า 2 ปี ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่มีประสิทธิภาพสูง เพราะมันใช้กับซอฟต์แวร์ในเครื่องบินด้วยเช่นกัน ดังนั้นพอมันใช้กับรถเนี่ยก็เลยทำให้ประสิทธิภาพมันสูงตามไปด้วย โปรโมชั่นภายในงานของเรานะครับ warranty ที่ค่อนข้างที่จะยาวนาน 8 ปี เราก็ยังมีตัว Privilege จุนเหยาแอร์ไลน์ด้วย ซึ่งจะมีแค่ในงานนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยครับ เรามั่นใจว่ารถ JYR ของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ทุกการเดินทางให้กับท่านได้ขอบคุณครับ
กลุ่มธนบุรีหนึ่งในผู้นำของอุตสาหกรรมรถยนต์ของประเทศไทย และจีลี่หนึ่งในผู้นำระดับโลกด้านนวัตกรรมยานยนต์ ประกาศความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ทั้งด้านการตลาดการจัดจำหน่ายและบริการหลังการขาย เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจีลี่ ES5 พวงมาลัยขวาครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย ตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าในยุคดิจิทัลด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สัมผัสประสบการณ์นวัตกรรมเทคโนโลยีเหนือระดับกับจีลี่ ES5 ได้ที่งาน Thailand Motor Expo 2024 29 พฤศจิกายนถึง 10 ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
Geely EX5 นะครับเป็นรถอเนกประสงค์พลังงานไฟฟ้า 100% นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Geely นะครับที่มีความโดดเด่นนะครับทั้งในเรื่องของการออกแบบทั้งภายนอกและภายในนะครับรวมทั้งในเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างแพลตฟอร์มนะครับแบบอัจฉริยะที่เราเรียกว่าเป็นแบบ GEA แบตเตอรี่รุ่นใหม่ล่าสุดถือว่าเป็นการเปิดตัวรุ่นพวงมาลัยขวานะครับครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยครับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร 088 190 8889
ที่เรานำมาฝากนั้นจะเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นสถานที่ไหนนะคะ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ หากได้ติดตามกันไปเนี่ยก็จะได้ช่วยอัปเดตชีวิตของเรากันได้ด้วยนะคะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเดิมค่ะ 6 นาฬิกาเป็นต้นไปทางททบ 5 ในรายการวิถีธรรมวิถีไทยลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ